โซเชียลแตกชาวเน็ตแห่แคส MBT ที่ เวอร์ชั่นไทย และเวอร์ชั่นในชาวเน็ต จากกระแสข่าวช่อง 3 เตรียมรีเมคลี่และเมียน้อยเมียหลวงเรื่องดังอย่างดังกล่าวกับนับกันของเรื่องเอนำมาสร้างเป็นเวอร์ชั่นของไทย ล่าสุดโลกโซเชียลก็จะมีการกระแสตอบกับเรื่องนี้อย่าง มากมายหลายออนมาแค่เรตติ้งหนักแค่ไหนนำเอาไปไว้คอนถ้าเรียบร้อยแล้วก็จะ ลงบทของคุณหมอเมียหลวง นั่นชาวเน็ตก็เสนอชื่อมาหลายหลายอาทิตย์แล้ว เรตติ้งหรืออัปเดตเจนนี่ วงศ์วรรณ ปอนเพชร และแอนทองเวอร์ และแอนทองประสม ซึ่งเหมือนว่ารายสังกัดที่มีชาวเน็ตจะเทใจให้กับมากที่สุด ส่วนบทที่สามีทางด้านสามีก็มีทั้งอนันดาและเว เอสเวอร์เชอร์ติ้งแอนป๋อกนวุฒิและเคน คุณเคน และโป๊ะตมนวัฒน์